สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำหูฟังตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหูฟังออกกำลังกายนะครับ แบบ Bone Conduction นั่นเองนะครับ รหัสรุ่นก็คือ ดี เอ็ม สี่สิบสาม จาก Hoco นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหูฟังระบบ Bone Conduction นะครับ ไม่ใช่ Air Conduction นะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบสั่นได้นะครับ มันจะสั่นแล้วก็ส่งสัญญาณเสียงบางส่วนเข้าไปตรง cheekbone นะครับ ก็ ตัวนี้น่าจะเป็นแบบ Bone Conduction ที่ถูกที่สุดในตลาดเท่าที่เห็นมานะ แล้วก็ผมลองดูแล้วนะครับ เสียงใช้ได้นะ คือดังดีทีเดียวไม่มีปัญหาเสียงเบาเหมือน gen ที่แล้วนะครับ ก็ ก่อนอื่นเรามาดูที่กล่องกันก่อนนะ ก็กล่องก็เป็น Hoco นะครับ โลโก้แบรนด์เขาอยู่ตรงนี้ รหัสรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ เขาเขียนว่าเป็น Bone Conduction Sport Bluetooth Earphone นะครับ รูปสินค้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีดำนะครับ ไม่รู้ว่าออกมากี่สีนะ แต่เห็นตอนนี้สีดำเนี่ยมีแน่ๆแล้วนะครับ ก็มาดูสเปคคร่าวๆของเขากันก่อนนะครับ เขาบอกว่าเป็นหูฟังแบบ Bone Conduction นะครับ เหมาะกับการออกกำลังกายนะครับใช้ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ ก็ delay น้อยนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงานนะ ใช้งานต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของการฟังเพลงโทรศัพท์เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ประมาณ แปด ชั่วโมง แล้วก็สามารถใส่แว่นได้ด้วยนะครับ คือตัวขาที่คล้องที่หูเนี่ยจะไม่ไปเกะกะขาแว่นนั่นเองนะครับ แล้วก็กันเหงื่อกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ หก นะฮะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้อ่าเวลารูปสวมใส่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือมันจะมาอยู่หน้ารูหูเราแบบนี้นะครับ ตัวหูฟังอ่ะ เวลาใส่ก็คือสายจะคล้องไปด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้แขวนที่หูนะครับ ไอตัวกลมๆเนี่ยก็จะมาแปะหน้าหูเรานะครับ เพื่อส่งสัญญาณเสียงเข้าไปทางกระดูกกระดูกโหนกแก้มตรงนี้นะครับ อ่าประมาณนี้กล่องนะฮะ ตรงนี้เขาก็จะมีบอกนะครับว่าปุ่มแต่ละปุ่มใช้ทำอะไรนะครับ ซึ่งส่วนมากก็คล้ายๆกันนะครับ ก็กดครั้งหนึ่งเพิ่มเสียงกดลดเสียงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ มาดูที่ตัวสินค้ากันเลยนะฮะ แกะกล่องมานะครับ เนื่องด้วยความที่มันเป็นหูฟังแบบนี้นะฮะ มันก็จะไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรให้เยอะนะครับ มีตัวหูฟังหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีซองพลาสติกเล็กๆมาหนึ่งในนี้ก็จะมีสายชาร์จแบบ ยู เอส บี-C สั้นๆเส้นหนึ่งแล้วก็คู่มือนะครับ ผมไม่ได้แกะออกมานะ เพราะว่านี่ใช้เป็นอยู่แล้วนะฮะ มาดูที่ตัวหูฟังกันเลยนะครับ ตัวหูฟังเนี่ย วัสดุโดยรวมก็เป็นพลาสติกนะครับทำสีแบบไม่ได้ทำสีนะ สกรีนโลโก้มาตรงนี้ แล้วก็ตัววัสดุเป็นแบบด้านๆนะครับ เป็นเนื้อพลาสติกเลยสีด้านนะครับ ไม่ลอกไม่หลุดแน่นอนนะครับ เป็นเนื้อพลาสติกเลยนะครับ ด้านเนี้ยก็คือเวลาเราใส่เข้าไปฝั่งขวานะครับ จะเป็นฝั่ง control นะครับ ก็จะมีปุ่มอยู่ สาม ปุ่มด้านบนนะครับ ก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็เปิดปิดเครื่องรับสายวางสาย โดยที่เขาจะมีโลโก้ mark บอกอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าปุ่มไหนไว้ทำอะไร นะครับ ในส่วนของฝั่ง control นะ ฝั่งขวานะ ด้านล่างก็จะมีไฟสถานะตรงนี้ แล้วก็มีช่องนะครับ มียางปิดไว้ ตรงนี้ก็เป็นช่องสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ตัวมันนั่นเองนะครับสำหรับข้างนี้นะ ตัวหูฟังก็หน้าตาแบบนี้เวลาคล้องที่หูนะครับ ด้านในของตัวหูฟังก็จะมียางอยู่นะครับ เพื่ออ่าเวลามันแปะที่ ตัวหน้าแก้มเราเนี่ยมันจะสนิทนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดความระคายเคืองมาก โดยยางที่เขาใส่มาเนี่ยก็ค่อนข้างดี คือไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับ ด้านในตรงนี้ก็มียางนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เพื่อให้เวลามันมันแบบมันอยู่อยู่กับร่างกายเรานะ มันจะไม่ระคายเคืองมาก แล้วก็เพิ่มความกระชับในการสวมใส่ด้วย อันนี้คือฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายก็หน้าตาเหมือนฝั่งขวาแหละ แต่ว่าไม่มีปุ่มไม่มีสวิตช์อะไรใด ๆนะครับ มียางมีอะไรเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมาตรฐานต่างๆของเขานะครับรวมถึงชื่อรุ่นอัตราเรทใช้ไฟอะไรเงี้ยนะครับ แบตเตอรี่ในตัวมีเท่าไหร่เอ่ย ผมขอดูตรงนี้แล้วกันนะ อ่า แบตเตอรี่ในตัวสเปคอยู่ตรงไหนเออโหเล็กมากเลยนะครับ มองแทบไม่เห็นแบตเตอรี่ในตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์นะ เขาบอกว่าใช้ต่อเนื่องนะครับ เฉลี่ยประมาณ แปด ชั่วโมงนะครับ Standby time ก็ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมงนะครับ น้ำหนัก ยี่สิบหก กรัมนะครับ เบาทีเดียวนะครับ แล้วก็ใช้เวลาชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมง โอเค นี่คือข้อมูลเบื้องต้นของตัวหูฟัง อ่า รูปร่างหน้าตาภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ ตัวสายด้านหลังเนี่ยก็เป็นสายแบบเป็นเป็นสปริงแข็งๆนะครับ คือสามารถดัดไปดัดมาได้แต่พับครึ่งแบบนี้ลงไปไม่ได้นะครับ หักนะ ก็เวลาเก็บก็อาจจะเป็นลักษณะแบบเวลาไม่ใช้ก็คล้องไว้ที่คอมันหน้าตาคล้ายๆที่คาดผมนะครับ แบบนี้นะ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถดัดไปดัดมาได้นะครับ แต่เวลาเก็บเนี่ยก็ต้องอยู่ในทรงนี้นะครับ จะไม่สามารถขยุ่มจนเหลือเล็กๆได้นะครับ อันนี้ก็สำหรับ ดี เอ็ม สี่สิบสาม ก็โครงสร้างหลักเขาเป็นแบบนี้นะครับ ก็แข็งแรงดูดูประกอบมาวัสดุแข็งแรงอะไรทนทานดีนะครับ ที่สำคัญตัวนี้เป็นแบบ Bone Conduction ด้วยราคาไม่แพงเลยนะครับ ก็ในส่วนของรายละเอียดหูฟังก็มันมีเท่านี้นะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนมันไม่มีอะไรนะครับ เราก็มาต่อกันที่วิธีการใช้งานเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปส่วนสรุปเนาะก็วิธีการใช้งานก็เช่นเคยนะครับ ผมจะทำแบบว่าเป็นแบบ basic เลยนะครับ แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเลยนะครับ เผื่อ อ่าท่านที่ไม่เคยใช้หูฟังแบบนี้มาก่อนนะครับ บางทีลูกค้าที่มาดูคลิปอาจจะแบบว่าไม่เคยใช้หูฟังบลูทูธมาก่อนเลย หรือว่าไม่ได้มีความรู้อุปกรณ์เหล่านี้มากนัก ผมก็จะทำให้มันดูง่ายๆไว้สำหรับท่านที่รู้อยู่แล้วนะก็ข้ามไปเลยก็ได้ หรือถ้าจะดูก็จะจุกจิกนิดนึงนะครับ ผมจะละเอียดนิดนึงเพราะว่าเผื่อจะได้ใช้งานกันให้เป็นไปเลยนะครับ ในคลิปเดียวอ่าประมาณนี้นะครับ โอเค อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทุกประเภทนะครับ โดยเฉพาะหูฟังซึ่งแบตเตอรี่ในตัวมันมีอยู่น้อยนะครับ แนะนำว่าทุกครั้งที่ซื้อมาแกะจากกล่องมาเหมือนเคยเลยนะครับ ให้เอาไปชาร์จก่อนอย่างตัวนี้มันไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแบบ ที ดับเบิลยู เอส อะไรนะ ก็ให้เราเปิดตรงนี้นะครับ เอาสายชาร์จเสียบนะครับ สายชาร์จ Type C นะ เสียบเข้าไปที่ช่องนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ในตัวมันก่อนนะครับ แล้วก็เป็นการกระตุ้นระบบชาร์จรวมถึงเป็นการเช็คเบื้องต้นด้วยว่าสินค้ามีปัญหาไหมนะครับ เสียบไปจะมีไฟติดขึ้นมานะครับ แบบนี้อ่ะเสียบไปดูเลย ปุ๊บเข้าไปมันจะมีไฟติดเงี้ยนะครับ พอมันเต็มนะครับ มันจะดับไปไม่มันก็เปลี่ยนสีนะสักอย่างหนึ่งนะ อันนี้คือผมชาร์จแค่มันมีแบตรองยังไม่ได้เต็มนะครับ แต่ประมาณนี้แหละมันจะไม่แต่มันจะไม่ใช่สีแดงไปตลอดนะครับ เสียบมาเนี่ยถ้ามีถ้ามันกำลังชาร์จก็เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ชาร์จทิ้งไว้นะครับ สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที หรือจะชาร์จให้เต็มเลยก็ได้แล้วค่อยมาใช้นะครับ เพื่ออ่า ปัญหาที่น้อยนะครับ แล้วก็ คุณภาพเสียงที่เต็มกำลังแบตเตอรี่มันนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราชาร์จแล้วนะครับหูฟังบลูทูธก็เชื่อมต่อง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ ให้เราทำการเปิดมือถือขึ้นมานะครับ หรืออุปกรณ์ที่เราใช้เชื่อมต่อจะเป็นแท็บเล็ตเป็นอะไรก็ได้เปิดหน้าบลูทูธขึ้นมาไว้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับที่หูฟังเนี่ยมันจะมีอยู่สามปุ่มนะฮะ แบบนี้นะผมซูมไปให้ดู อ่ามันจะมีอยู่สามปุ่มแบบนี้นะครับ ก็ให้กดปุ่มกลางค้างไว้นะครับ แล้วก็ดูไฟสถานะด้านล่างแบบนี้ อ่าติดขึ้นมาแล้วนะครับ ให้มันค้างไว้จนมันเป็นสีนี้นะครับ แล้วเราก็ปล่อยมือเป็นสีแดงสีฟ้ากระพริบสลับกันแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับรายชื่อมันจะขึ้นมาในนี้นะฮะ เราก็กดเชื่อมต่อ ดี เอ็ม ซี สิบสาม นะครับจาก Hoco เรียบร้อยแค่นี้เองนะครับสำหรับการเชื่อมต่อง่ายๆไม่มีอะไร นะครับ พอการเชื่อมต่อแบบนี้เราจะทำแค่ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ครั้งต่อไปสมมุติว่าอันเนี้ยคือผมใช้เสร็จแล้วนะครับ อ๋อลืมบอกไปเวลาเชื่อมต่อเสร็จแล้วไฟสถานะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะไม่แดงฟ้าและไม่มีสีแดง ถ้าครั้งต่อไปนะครับ พอผมใช้เสร็จเนี่ยผมปิดก็แค่กดค้างนะครับ กดปุ่มกลางเหมือนเดิมนะฮะ ให้มันขึ้นไฟสีแดงจนมันเนี่ยก็คือการปิดนะครับ มันก็จะหยุดเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ ครั้งต่อไปเราไม่ต้องเข้ามาหน้านี้แล้วนะที่โทรศัพท์แค่เปิดบลูทูธทิ้งไว้นะครับ อ่าเราแค่เปิดเครื่องนะครับ กดเปิดเครื่องให้ไฟมันติดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะทำการเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์มือถือเราเองโดยอัตโนมัตินะครับ ระบบบลูทูธก็ทำแค่นี้นะครับ ไม่ต้องไปแบบเชื่อมต่อหน้านี้ทุกครั้งเนี่ยเห็นไหมฮะมันเชื่อมเองแล้วนะครับสำหรับการเชื่อมต่อนะ ทีนี้ก็มาถึงส่วนควบคุมการทำงานนะครับ ก็ปุ่มการสั่งงานเนี่ยให้อ่าผมจะอธิบายแบบหันหน้าเข้าอย่างนี้แล้วกันนะ จะได้ไม่งงนะ ก็ ด้านบนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมขอดูไม่โฟกัสอ่าโอเค ด้านบนตรงนี้มันจะมีอยู่สามปุ่มนะครับ ปุ่มกลางเนี่ยเป็นปุ่มที่ใช้เปิดปิดเครื่องนะครับ โดยการกดค้างนะครับ จะเปิดก็กดค้างปิดก็กดค้างนะ แล้วก็เวลามีสายเข้านะครับ เรากดปุ่มกลางนะครับ ก็จะเป็นการรับสายนะ เวลาเราจะวางสายก็กดปุ่มกลางหนึ่งครั้งเป็นการวางสายฟังก์ชันเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้นะครับสำหรับปุ่มตรงกลางนะครับ ทีนี้ด้านนี้นะฮะด้านขวามือผมนะที่เป็นรูปลูกศรทางนี้ก็คือปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่ทำได้สองฟังก์ชันนะครับ ทั้งสองปุ่มนี้ก็คือปุ่มปุ่มด้านด้านขวามือเนี่ยนะ กดหนึ่งครั้งจะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ กดค้างจะเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ส่วนปุ่มที่อยู่ด้านหลังก็เหมือนกันเลยแต่ทำงานสลับกัน ก็คือกดหนึ่งครั้งจะเป็นการลดเสียงนะครับ กดค้างก็จะเป็นการย้อนเพลงกลับนะครับ เล่นเพลงหยุดเพลงก็ให้ใช้การกดปุ่มกลางนะครับ กดหนึ่งครั้งเล่นกดหนึ่งครั้งหยุดมีแค่นี้เลยฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวลองผมจะลองเปิดเพลงอะไรขึ้นมาให้ดูสักอัน เนี่ยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอ search ก่อน อ่าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์ไปจ่อให้ดูเรื่องเรื่องอ่ะ จะลองให้ดูนะครับว่าเป็นไง อ่านี่ผมจะเร่งเสียงจากนี้ให้สุดเลยนะครับ ตัวนี้ผมลองแล้วนะครับ ไอการสั่นเนี่ยผมไม่รู้จะ test ให้ดูไงแต่มันสั่นนะเนี่ย มันมีการสั่นๆอยู่ที่ตรงนี้เข้าใจว่าด้านในมันก็เป็น stepping motor อยู่ด้านตรงนี้นะครับ เพื่อส่งเสียงเข้าไปแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์นะครับ ที่ผมใช้อยู่ไปลองให้ลองให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงออกมาเป็นไงนะฮะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะการสั่นนะมันไม่ใช่เป็นการออกเสียงออกมานะครับ คือถ้าเราใส่ที่หูเนี่ยเราฟังรู้เรื่องนะ แต่ว่าถืออยู่ในมือเนี่ยผมรู้สึกแค่มันสั่นนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าอ่ามันมีเสียงออกมาอย่างไงนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูกันในคลิปแล้วกัน อ่าประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ Hoco DM สี่สาม นะครับ มันก็เป็นหูฟังแบบ Bone Conduction นะครับ ที่ถูกที่สุดในตลาดตอนนี้เท่าที่ผมเห็นแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่รุ่นอื่นมันจะอยู่ประมาณพันพันกว่าบาทนะฮะ เท่าที่ผมเคยขายขายมานี่คือแบบราคาถูกไม่เทียบกับแบบพวก After Shock อะไรอย่างนี้ พวกนั้นก็จะเป็นแบบ สี่ ห้า หก เจ็ดพัน อะไรอย่างนี้นะ ก็ Hoco DM สี่สาม เนี่ยราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ไม่เกิน หกร้อย บาทนะครับ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท แล้วแต่ร้านขายนะอยู่ประมาณแถวๆเนี้ยก็คืออ่าเป็นหูฟังระบบ Bone Conduction ที่ราคาถูกที่สุดแล้ว แล้วก็คุณภาพใช้ได้ด้วยนะ คือเท่าที่ผมลองเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าท่านใดเคยใช้หูฟังแบบ Bone Conduction จะพบเจอปัญหาอย่างคือเสียงมันไม่ค่อยดังนะครับ เหมือนกับกำลังในการสั่นมันเนี่ยมันต่ำนะครับ บางทีเวลาเรามาใช้งานแล้วเนี่ยเวลาใช้อยู่ในห้องเนี่ยได้นะครับ แต่พอออกกำลังกายหรือว่าออกในที่ outdoor จริงที่เสียงข้างนอกมันดังเนี่ยมันจะสู้กับเสียงภายนอกไม่ค่อยได้นะครับ มันจะทำแบบเหมือนกับมันสั่นเบาอะนะ เราก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงนะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีปัญหานั้นเลยนะครับ ผมลองใช้ที่ร้านเนี่ยเปิดมาคือรู้สึกเลยนะว่ามันดังนะ ขนาดร้านผมริมถนนนะครับ เสียงรถวิ่งไปวิ่งมาเต็มนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้สอบผ่านเลยทีเดียวสำหรับหูฟัง Bone Conduction แบบรุ่นเริ่มต้นนะครับ ในส่วนของคุณภาพเสียงก็มันก็เป็นลักษณะแบบจะเรียกว่าเสียงก็ไม่ใช่ มันเป็นลักษณะการสั่นนะครับ แล้วทำให้เราแบบแบบได้ยินเป็นเสียงอะนะ มันเป็นหลักการของเขาอะนะ ซึ่งอ่ามันไม่ดีเหมือนหูฟังแบบที่ใส่เข้าไปในหูอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านใดคาดหวังคุณภาพเสียงที่ดีเนี่ยให้มองข้ามหูฟังรูปแบบพวกนี้ไปเลย แต่ว่าถ้าเรื่องความสะดวกสบายนะครับ ใส่ไม่อึดอัดไม่รำคาญเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำนะครับสำหรับท่านที่อยากได้หูฟังแบบ Bone Conduction นะครับ แต่งบประมาณไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่รู้ว่าชอบไม่ชอบอยากจะลองใช้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเคยใช้แต่แบบ Air Conduction นะ ก็จะมาลองแบบ Bone Conduction มันก็จะบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์การฟังเพลงเหมือนกันนะ คือมันเป็นรูปแบบที่แปลกดีนะครับ คือมันสั่นแล้วเราทำให้มันแบบเป็นเสียงได้อะมันก็เจ๋งดีนะ ก็ท่านใดไม่เคยลองนะครับ ต้องลองหาไปเล่นกันดูนะครับ ถ้ามองอยู่ตัวนี้ก็ลองซื้อไปใช้ดูได้เลยนะครับ ข้อเสียไม่ค่อยมีนะครับ ราคาถูกด้วยนะครับ ก็แนะนำครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ Hoco DM สี่สิบสาม นะครับ ก็เช่นเคยนะ ท่านใดสนใจสินค้าติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description อยู่แล้วนะครับ รวมถึง อออนไลน์นะครับ เราจะมี Shopee นะครับ ซึ่งก็จะมีทีมงานนะครับ คอยลงสินค้าอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็ลองแวะเข้าไปดูกันได้ลิงก์อยู่ใน description เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ